แอนโทเนียเผยสัมพันธ์อิรฟาน แฟนนักเตะหลังฝ่ายชายลบรูปเกลี้ยงไอจีแอนโทเนียเผยสัมพันธ์อิรฟาน แฟนนักเตะหลังถูกฝ่ายชายลบรูปเกลี้ยงไอจีลั่นว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ง่าย รับงานยุ่งตลอดย้ำต้องเข้าใจกันทำเอาแฟนๆ พากันเป็นห่วงความสัมพันธ์ของแอนโทเนียโพซิล รองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส 2023 กับนักเตะหนุ่มอิรฟาน พานตี้ฝ่ายชายลบภาพออกจากไอจีเหลือเพียงภาพตอนที่เตะฟุตบอล และใส่ชุดสีแดงเท่านั้น ล่าสุดได้เจอกับแอนโทเนียมาร่วมงาน ที่สยามไอคอนพร้อมให้สัมภาษณ์หลังคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง ว่าช่วงนี้ยุ่งนิดนึง แต่ทุกคนในชีวิตแอนเข้าใจว่านี่คือโอกาสของแอน แล้วทุกคนก็ยังรักแอนเหมือนเดิม ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอิรฟาน ฟานที่แฟนแอนโทเนียลบรูปเกลี้ยงไอจี ถามว่าตั้งแต่ได้ตำแหน่งมาเรามีอะไรที่กังวลใจในเรื่องชีวิตส่วนตัวและแฟนของเรา แอนตอบว่าตอนนี้ไม่ค่อยอย่างที่บอกโอกาสของแอนมันไม่ได้ง่าย แล้วกว่าแอนจะมาถึงจุดนี้มันก็ไม่ได้ง่าย แล้วทุกคนที่ติดตามแอนก็รู้ว่าแอนพัฒนาตนเองดีขึ้น เพื่อที่จะมาถึงจุดนี้จริงๆ ทุกคนในชีวิตแอนเข้าใจค่ะ ไม่มีอะไรวุ่นวาย กับอิรฟานก็ไม่มีอะไรค่ะ หัวใจยังเต็มอยู่ค่ะ แค่โซเชียลมีเดียเบรกเท่านั้นมันไม่มีอะไรค่ะ ถามว่าเป็นเพราะตอนนี้แอนงานเยอะเขาเลยไม่เข้าใจใช่ไหม แอนบอกว่าไม่หนูกับเขาคุยกันตั้งแต่แรกเลย ก่อนได้รับตำแหน่งด้วยซ้ำว่าเราต้องยุ่งงานตลอด เพราะว่าโอกาสไม่ได้มาง่ายๆ เขาเข้าใจทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ยังหาเวลาให้กันได้ค่ะ ตอนนี้เขาออฟไลน์อยู่ หนูรู้พร้อมทุกคนก็งงว่าอะไรหรอ เพราะว่าตอนที่เขาลงแอนกำลังลงสตอรี่กินแตงโมอยู่วงเล็บหัวเราะ เขาไม่ได้อยู่บนโซเชียลเยอะอยู่แล้ว ยิ่งคนเข้ามาคอมเมนต์เขา เขาก็ไม่เอาพักดีกว่า แล้วให้ทุกคนมาโฟกัสเรื่องแอน เรื่องงานของแอนดีกว่า เมื่อถามว่าเราได้คุยกับเขาไหมว่าสถานะของเราเปลี่ยนไป การเป็นแฟนกันต้องทำอย่างไรต่อไป แอนบอกว่าเราคุยกันบ้าง และต้องมีความเข้าใจกันว่าเราจะไปกันยังไง ดราม่าที่เกิดขึ้นเขาก็ทราบและขอโทษที่ทำให้ทุกคนกังวลค่ะ ทุกคนสบายใจได้หัวใจยังเต็ม